แม่ๆ นะครับผม พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ FC นี่คลิปสวยๆ นะครับผม เก็บวิวสวยๆ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ นี่ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ดันๆ หนึ่งพันไลค์กันนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม นู่นพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ FC คลิปสวยๆ วิวสวยๆ นะครับ FC นี่นะครับผม ใครมาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ติดตามคลิปนี้กันนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ติดตามคลิปนี้กันด้วย ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอีกนะครับ FC นี่นะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ นะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เก็บบรรยากาศคลิปวิวไปกันรอบค่ำกันนะครับ วิวคลิปกันสวยๆ นะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ FC กล้วยก็ยังไม่ตื่นนะครับ FC กล้วยก็ยังไม่ตื่นกันนะครับ FC กล้วยก็ยังไม่ตื่นนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับผม พระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ FC เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ FC ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะวิวพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะครับ FC นี่ นี่นะครับผม พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปถึงบ้านแล้ว เราก็จะหดผักหดหญ้ากันนะครับ FC นี่นะครับผม คือพระอาทิตย์ตกดินนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม มาเก็บวิวละเก็บยุมาไร่มาสวน เก็บบรรยากาศคลิปรอบค่ำกันนะครับ FC เราก็จะเตรียมของเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม เตรียมกระติกน้ำอะไรเรียบเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ FC เดี๋ยวเราก็พายกลับนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะสั้นโจ้สายลุยนะครับ นี่กระติกน้ำแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศเถียงกันนะครับ FC เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ เก็บเครื่องของนะครับผม FC เก็บเครื่องของ เก็บพวกอะไรนะครับผม เก็บเครื่องของกันนะครับ FC เจอกันนะครับผม FC เก็บมีดนะครับ มีดก็เอากลับไปด้วยนะครับ FC ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ผมจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณครับ